Hi Hello สวัสดีครับพบกับผมนนท์ review toy อีกแล้วนะครับผม ตอนนี้ครับเป็นเวลาประมาณสามทุ่มแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับก็ผมก็ยังไม่ได้นอนนะครับ คือแบบว่าวันนี้ครับเป็นเป็นวันสิ้นปีนี้แล้วนะครับผมวันนี้ครับผมจะมาผมจะพาทุกคนมาร่วมส่งท้ายปีกันนะครับผมในการมารีวิวของเล่นอันนี้อีกแล้วนะครับผม เดี๋ยวคนเขาก็ถามว่าผมจะมารีวิวแบบเดิมๆอีกแล้วเหรอครับ ไม่ใช่ครับ แต่ว่ามีอีกกล่องครับ นี่ครับ เป็นตัว Fardran ครับผม นี่ครับ มันคือตัวมังกร Fardran นะครับ นี่มันจะเป็นตัว Fardran เลยนะครับ ซึ่งในกล่องนี้นะครับผมจะมีตัว Fardran Stone มาให้หนึ่งอันนะครับผม เดี๋ยวให้ดูตัวกล่องก่อนนะครับผมก่อนที่เราจะไปดูของข้างในนะครับ นี่ครับก็มีอุลตร้าแมนเบรซ่าร่าง Fardran ที่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้างๆตรงนี้ครับก็เป็นตัวมังกร Fardran นะครับผม และข้างๆตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันสามารถเอามาเล่นกับดาบทิวโซไนท์ก็ได้นะครับ นี่ครับ และพอมันรวมร่างกับทิวโซไนท์แล้วมันก็จะรวมเป็นดาบทิวโซไนท์ Fardran แล้วนะครับผม นี่ครับ แล้วเขาก็จะมีบอกต่างๆที่อยู่ตรงนี้นะครับผมว่าเราต้องเล่นกับมันยังไงบ้างนะครับ อันนี้คือแบบว่าอันดับแรกคือแบบว่าเขาสามารถบอกว่าเอา Fardran Stone ไปเล่นกับเบรซ่าเบสก็ได้นะครับผม แล้วก็ถ้าไม่ตายที่อยู่ตรงนี้ครับผมสามท่าไม่ตายนะครับ มันก็เป็นประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตขอตัวทำการแกะแป๊บหนึ่งก่อนนะครับผม เริ่มทำการแกะเลยนะครับ นี่ครับแกะออกมาแล้วครับ นี่ครับของข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราเปิดอันนี้ขึ้นมาก่อน นี่ครับ มันก็จะมีของข้างในอยู่ในนี้สองอย่างนะครับผม อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูอันที่อันแรกกันก่อนเลยนะครับผมว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับผมที่อยู่ตรงนี้นะครับ อันดับแรกนะครับนี่คือเป็น Fardran Stone นะครับ ลงสีก็เป็นแดงทองนะครับผมเดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆนะครับ นี่ครับ มันก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ เอาไปเล่นกับ Blazar Blaze ก็ได้นะครับผม นี่ครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ ต่อไปนะครับมาดูพระเอกของงานนี้กันนะครับผมดึงออกมา ว้าว เราก็ได้มันมาแล้วนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูตอนแบบนี้ก่อนนะครับผม เอาล่ะครับ วิธีทำมันนะครับ แล้วก็ แบบว่าเอา เราแบบว่า แบบว่ากางปีก่อนนะครับผม อ่า แบบนี้เรายังกางไม่ได้นะครับผม เราต้องเอาขามันลงมาก่อนนะครับ ต่อไปนะครับ กางปีกมันออกมา นี่ครับ ได้มาแล้วครับ เดี๋ยวให้ดูกันข้างหน้าก่อนนะครับผม นี่ นี่ครับ และมันอ้าปากได้นะครับผม ดูนะครับ นี่ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับผม สีเหลืองๆตรงนี้ครับ มันเป็นพลาสติกแบบ แบบว่านิ่มๆนะครับผม มันก็เหมือนกับอันนี้นะครับผม อันนี้ อันนี้ก็นิ่มเหมือนกันนะครับ ตรงปลายมันนะครับเนี่ย นี่ครับ ตรงที่เป็นสีเหลืองมันจะนิ่มเลยนะครับผม ส่วนตรงที่เหลือมันเป็นพลาสติกนะครับผม เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับผม นี่ครับ แล้วเราก็มาดูลูกเล่นเสียงกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเราดึงที่กันฐานออกครับ ปึ๊บ เดี๋ยวเรามากดฟังกันนะครับผม โดยการกดปุ่มตรง กดปุ่มตรงนี้นะครับผม อ่ามันก็มีประมาณนี้นะครับผม ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะให้มันมารวมร่างกับทิวโซไนท์นะครับผม โดยการเอาอันนี้ลงมาครับ เราต้องทำกลับให้มันเป็นเหมือนเดิมนะครับผม คือเก็บปีกครับ ต่อไปนะครับ เอา เอาตัวทิวโซไนท์ขึ้นมานะครับผม แล้วก็จับมันกลับหัวครับ นี่ครับ แล้วเราก็แบบว่ามันจะมีร่องมันตรงนี้อยู่นะครับ ถ้าเกิดใครเห็นนะครับผม มัน นี่ครับ ถ้าเกิดตรงนี้นะครับ มันก็จะลงกับร่องตรงนี้นะครับผม แล้วมันก็จะไปสัมผัสสวิตช์ที่อยู่ตรงข้างหลังมันนะครับผม แล้วเราก็ทำการเสียบมันเข้าไปเลยนะครับ เอาตรงๆนะครับ นี่ครับ มันจะเริ่มยาวแล้วนะครับผม มันยาวเป็น เจ็ดสิบ เซนเลยนะครับเนี่ย ปกติทิวโซไนท์อันนี้ยาว ห้าสิบ แล้วนะครับผม อันนี้เพิ่มมาอีกก็ เจ็ดสิบ แล้วนะครับผม นี่ครับ มันเริ่มยาวขึ้นนะครับผม แล้วก็ให้ฟังเสียงฟันดาบก่อนนะครับ ต่อไปนะฮะ เดี๋ยวเรามาใช้ท่าไม้ตายกันนะครับผม อันนี้ดึง ดึงทีแรก ท่าไม้ตาย ดึงทีแรก อันนี้ไม่มีในหนังนะครับผม แต่ถ้าดึงสองทีนะครับ มีแน่นอนครับ ดึงสองที อันนี้มีในหนังนะครับผม นี่ครับ ถ้าไม่ตายอันนี้นะครับ มัน อันที่สองนะครับ ดึงสองครั้งนะครับ มันมีในหนังนะครับผม คือแบบว่าตอนนั้นนะครับ คือแบบว่า คือเบรซ่านะครับผม เอาอันนี้แทงลงไปที่พื้นนะครับผม และ แล้วก็มี มีคลื่นเวฟไฟขึ้นมานะครับผม ต่อไปนะครับ ดึงสามที อันนี้มีในหนังแน่นอนครับ ถ้าไม่ตายนี้อยู่ในตอนที่ยี่สิบนะครับผม ต่อไปครับดึงสี่ที นี่ครับ ถ้าไม่ตายดึงสี่ครั้งไม่มีในหนังเหมือนกันนะครับผม ต่อไปครับ ถ้าไม่ตายสุดท้ายครับ ดึงห้าที นี่ครับมีทั้งเสียงเบรซ่ากับเสียง fardran เลยนะครับผมคือสองอันนี้มีมีเสียงเดียวกันเลยนะครับ นี่ครับมันก็เป็นแบบนี้เลยนะครับผม วิธีการเอาออกนะครับผมก็คือแบบว่าเห็นปุ่มตรงนี้ไหมครับ แล้วก็ฝั่งนี้เช่นเดียวกันครับ แล้วก็ตรงนี้อีกครับ ตรงนี้อีก แล้วก็กดปุ่มสามปุ่มนี้พร้อมกันเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันก็ออกครับ ตอนดึงออกนะครับ ก็มีเสียงด้วยนะครับผม นี่ครับ มันก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ครับ มันก็แบบนี้ครับผมสำหรับส่งท้ายปีคลิปนี้นะครับผมก็มารีวิวตัว fardran ให้ดูกันนะครับผม มันก็เป็นออกมาได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ นี่ครับ มันก็เป็นแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ส่งท้ายปีนี้เนี่ยครับ ก็แบบว่าก็รีวิวตัว fardran นี้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้าเกิดแบบว่าใครชอบคลิปนี้นะครับผมอยากให้ผมรีวิวอะไรอีกนะครับผมก็คอมเมนต์มาได้ด้านล่างนี้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็แบบว่าขอจบการรีวิวแค่นี้ครับผมก็ค่อยเจอ next review นะครับ สวัสดีครับ